หรือยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ แต่จงอดทนสู้ต่อไป พร้อมไหมคะ ลองเล่นๆ แบบไม่ซีเรียส
ตอนนี้อัดอยู่ฮะ
อ่ะ เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้เรื่อย
เพราะ
นม
ค่ะตะกี้
เมื่อกี้น้องพูดนม
นมเหรอคะโอเค กบตัวหนึ่งอ้วนกับกบอีกหนึ่ง
ในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม เราจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเรามีความตั้งใจและความเพียรพยายาม แม้จะไม่ได้รับความสำเร็จในตอนแรกๆ จงอย่าท้อ หรือว่ายอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ แต่จงอดทนสู้ต่อไป
ในเย็นวันหนึ่ง มีกบสองตัว กบตัวหนึ่งอ้วน และกบอีกตัวหนึ่งผอม ทั้งสองกระโดดโลดเต้นกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็ต้องเผชิญกับเคราะห์ร้าย ตกลงไปในถังนม ทั้งสองได้แต่แหวกว่ายไปมา แต่ก็ไม่สามารถกระโดดออกมาได้ จนกระทั่งเริ่มเหนื่อยอ่อน กบตัวอ้วนบอกกับกบตัวผอมว่า ฮึม ข้าว่ายต่อไปไม่ไหวแล้วแหละ ข้ายอมแพ้ เพราะข้าเหนื่อยเต็มทนแล้ว ข้าขอยอมตายในถังนมเนี่ยแหละ
แต่กบตัวผอมพูดว่า เพื่อน จงอย่ายอมแพ้นะ เราพยายามกันต่อไปเถอะ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ย่อมมีหนทางและความหวังเสมอนะ
กบตัวอ้วนแหวกว่ายไปมาได้สักพักเดียว ด้วยความอ่อนล้าท้อแท้ใจ จึงจมน้ำนมตายไป จึงจมนม
เฮ้ยดูมีความสุข
จึงจม ฮะดูมีเขาเหรอฮะ
ดูมีความสุข จมน้ำนม
จง
ดูมีความสุข
จมน้ำนมเนี่ย
จมนม
จมนมตายไป จมนมในถังตายไป โอเค จมนมในถังตายไป
ส่วนกบตัวผอมไม่สิ้นความพยายาม แม้เกือบจะหมดแรงแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ แหวกว่ายไปมาอยู่ในถังนมนั้น จนกระทั่งรู้สึกว่ามีอะไรแข็งๆอยู่ที่ขาหลัง นั่นก็เป็นเพราะว่าในขณะที่แหวกว่ายอยู่ในถังนมนั้น กบตัวผอมสามารถที่จะกวนนมจนกลายเป็นเนยได้นั่นเอง
อืม เมื่อมีเนยมาโดนเข้าที่ขาหลัง กบตัวผอมได้แต่ใช้กำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมด ดันนมและกระโดดออกมาจากถังนมได้ในที่สุด ดันนม
กบตัวผอมรอดชีวิตมาได้เพราะความพยายาม
ส่วนกบตัวอ้วนต้องตายไป เพราะขาดความพยายามและความอดทน
อืมเป็นไงบ้าง
นิทานเรื่องนี้สอนอะไรอะคะพี่จอย
โอ้โห จริงๆแล้วจะว่านิทานเรื่องนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นคำใช่ไหมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อืม อือหือ อืม ใช่
ในหนึ่งแง่มุมแล้วก็เห็นไหมว่าจริงๆแล้วจะว่าความพยายามมันทำให้เราสามารถรอดพ้นได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความตายด้วยซ้ำคือจริงๆเนาะกบว่ายังไง
จริงค่ะ ถูก แม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆก็ตามนะแต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามเนี่ยเราก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจแหละความพยายามมันต้องเกิดมาจากกำลังใจด้วยแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ อือหือ
เหมือนแบบความหวังว่าในสิ่งดีๆอ่ะแล้วก็มองว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามอง
อือหือ อืมคือเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนถูกปะเนาะ
อืม ใช่แล้ว
เชื่อว่าเราทำได้เราก็จะผ่านพ้นตรงนั้นไป
อืม ก่อนจากกันวันนี้นะคะจะมีนิทานหนึ่งเรื่องค่ะที่อยากจะฝากไว้ให้อยู่ในใจของคนไทยทุกคนนะคะให้ช่วยกันหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีนี้ให้งอกงามมากขึ้นในสังคมค่ะกับนิทานของดรอาจองค์เรื่องความสุขอยู่ที่ไหนกับคุณยายตามหาเข็มโดยคุณเอ๊ะอิสริยาค่ะ
คือการเล่านิทานเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่าเด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ พอเล่านิทานทีไรทุกคนจะเงียบสงบ แล้วก็ตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้นนิทานเนี่ยมันเป็นอุบายในการที่เราจะสอนทุกคนนะครับนะฮะโดยเขาไม่รู้ตัว เขานึกว่าเราเล่านิทาน แต่แท้ที่จริงเรากำลังสอนธรรมะ สอนสิ่งที่ดีที่งาม โดยอาศัยนิทานครับ